เมื่อคลิปที่แล้วนะฮะผมเข้าใจผิดนะครับคิดว่าเป็นการปาระเบิดทำให้ผม stun นะฮะจริงๆแล้วเป็นการกระโดดเขกหัวใช่ไหม คือ survive สามารถทำได้ถ้าเกิดจังหวะพอดีเป๊ะๆทำให้เรามึนได้ รวมถึงประตูนะฮะ stun ได้ด้วย ซึ่งมันเยอะมากเลยนะครั้งที่แล้ว มีสาม skill ด้วยกันนะฮะ Chainsaw Terror เนี่ยเหมือนเป็นการเร่งเสียงเลื่อยนะครับทำให้เขา งงทิศทางว่าเรามาทางไหนเป็นการ stealth Soda Bomb ก็เป็นระเบิดที่เราเคยเห็นไปอีกอันหนึ่งก็จะเป็นเลื่อยเหมือนเป็นการพุ่งเลื่อยไปนะฮะ เหมือน killer ใน Dead by ใช่ไหมที่ใช้เลื่อย ลากเลื่อยไป โอเค เกมนี้ต้องตาดีจริงๆนะเพราะว่าจังหวะแบบ พลาดนิดเดียวหลงของได้เลยทำไมมาวางอยู่นี้อันนี้ นะฮะ stealth กันดีมากเอ๊ะเอ๊ะเห็นแล้ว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 
Chased!
พุ่งเลื่อยไป
Wow!
ทำไงกดค้างเหรอ กดค้างอ๋อโอ้ โหบังคับยาก
Wow!
อ่าฮะ เอาอีกแล้วเอาอีกแล้วอะไรอะไรปิดประตู stun เหรอ โอเคโดนไปหนึ่ง อือฮึ โยนไป อือฮึอยู่ไหน โอเคมานี่ก่อนเอ๊ะ ปิดประตู stun อีกแล้ว
The killer is chasing me!
stun นานด้วยนะ เลื่อยตรงนี้เรื่องนี้ โอ้โหบังคับยากมาก
Wow! Wow!
อ่าฮะอ่าฮะ โอเคโอเคไม่เป็นไรอือปาไป ไม่โดนโอ้โหปิดประตูอีกอือหือ โอ้ ตรงนี้มีแน่นอนนี่ไงอยู่ อืม อืม ไม่โดน โอ้ยประตูอีกแล้ว ประตูมันเยอะจริงๆเอาสตันนานด้วยนะ แล้วก็หายไปเลย โอ้ my god นี่หรือเปล่า อืม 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 โดนไป ปาระเบิด
The killer is chasing me!
เอ้ยโอ้โหสตันนานมากเลยอะ
Wow!
ขนาดเราถือเลื่อยตีเขาอยู่นะอ่ะสตันอีก <laughs> อืม
Wow!
อืม
Easy!
ไปไหนแล้วอะ What โดนไม่ใช่เหรอเมื่อกี้ เฮ้ยอือหือ อืม โอ้โหแล้วเนี่ยโอ้โหโอ้โห อืมเออเออว้าว ว้าว มายัง มาช่วยยัง เออ เออ โอ้โห อ่ะเพื่อนไปช่วยแล้วใช่ไหมข้างบน อ่ะไปช่วยแล้ว ไปพุ่งไป โอ้ อืม โดนไป อือ อือล้มไปซะ ว้าว
Wow!
เกมเพิ่งออกไม่กี่วันนี้เซอร์ไวนี่แบบ จุ๊บจับจุ๊บจับ ว่องไวกันจริงๆ อืม อือ อือ อ่าฮะอ่าฮะอ่าฮะ เอ้ยยังจะโดนอีกนึกว่าทัน เอ้ยตันนานมาก คนล้มเมื่อกี้ไปไหนละ ประตูเยอะมาก เพื่อนน่าจะไปช่วยแล้วคนล้มเมื่อกี้เอ๊ะอะไรกระโดดอยู่ แถวนี้ อือฮึปาไป เดินตรงไหนก็ปาไป น่าจะอยู่ข้างบนมั้ง เครื่องนี้ไม่มีข้างบนแน่นอน นี่ไงนี่ไง อืม ระเบิดควัน โอ้ของเล่นเยอะมาก ข้างล่างข้างล่างไปข้างล่างก่อน ฝากไว้ก่อน โซนไปสามเครื่อง อืม อืม โดนไหม ไปนู่นแล้วเหรอ เดินเร็วจริง เออไปไหนละ โอ้ my god อืม ว้าว ว้าว <laughs> อืม ไปแล้วหนึ่ง มีเหมือนกันมีเหมือนกัน อืมโดนอะไรเอาโดนเหรอ <laughs> ไม่ได้ตั้งใจแต่ได้ก็ดี โอเค ว้าว ข้างบนยังปั่นอยู่แน่นอน เออ อันนี้ไม่ได้ปั่น ไปข้างบนเดินช้ามาก อ่าฮะ มีเพื่อนไปช่วยแล้วเฮ้ยเฮ้ยเห็นเห็นเห็น อืม อืมโดนไป วิ่ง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  ไปไหนละ เอ้า เออ ยืนทำไม โอเคเก้าอี้เพื่อนอยู่ตรงนี้ได้ยินเสียง จะสตันจะสตันจะสตัน จะสตันจะสตันอยู่ตรงนี้กันอยู่ตรงนี้กัน อืม น็อกไปหนึ่ง นี่ไงจะสตันเราสตันได้แต่ว่า โดนสตันเหมือนกัน อันนี้เปล่า อ่ะเก้าอี้ตรงนี้มี นะมาละมาละ นี่ไง อืม อืม ไม่โดนเฮ้ย อืม หายตัวหายตัว หายตัว อุ้ยหายนานด้วย What โว้ อ่ะไม่เป็นไรโซนเครื่องไป
Easy.
Easy easy อืม easy easy ไป โอเค ข้างล่างข้างล่าง สองคน เฮ้ย ไปช่วยแล้วเหรอ ไม่ได้ช่วย อยู่อยู่เห็นเห็นเห็น มาทางนี้ นี่ไง เอาสิเอาสิ เอาสิ อืม อืม โอ้โห hitbox มัน hitbox มันแบบ อืม โอ้โห อืมกระโดดดีนัก กระโดดกระโดดกระโดด อยู่เครื่องนี้หรือเปล่า เฮ้ยนี่ไง เห็นอยู่กระโดดอยู่เอาสิ เอาสิ อ่าฮะอ่าฮะ มันดูยากนี่แหละเวลากระโดดไปกระโดดมา มาหรือเปล่ามาหรือเปล่า อือ มาสิ อ่ะช่วยละ
Wow!
โอเคไปไหนละ กระโดดไปแล้ว
<laughs>
เวลาจะหมดเวลาจะหมด โอ้ยเวลาไม่น่าหมดเลย เฮ้ยโอ้โหไล่ยากมาก โอเค อือฮึอือฮึ ข้างบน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 แน่เลย ตรงนี้แน่เลย มาไหม ปาไปก่อนยังไม่มา ด้านนู้น เครื่องนี้ล่ะ มาหรือยัง ยัง ข้างล่างข้างล่าง ยังไม่มา นู้นไง ไปเลยไปเลยอือ อืออือหือ โอเค เรียบร้อยแล้วหนึ่ง อืมนั่งไปก่อนเลยนะ เครื่องไปได้นิดนึงฮะขีดขึ้นอยู่ พังก่อน ส่งเสียงมารบกวน ตรงนี้ไม่น่าจะมาข้างบนมั้งหรือไม่ก็ตรงนู้น ได้ยินเสียงอะไรกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งอยู่ เฮ้ย <laughs> ทำไมอย่างนี้ล่ะกระต่ายอีกตัวหนึ่ง เออ <laughs> ซะงั้น เออ เก้าอี้เก้าอี้เก้าอี้ไกลมากเลย อ๋อนี่นี่โอเค เออ อือฮึ ลุกขึ้นหรือยังยังยัง ไป เก้าอี้อยู่ไหนตัวหนึ่ง ตรงนู้นเลยฮะ เก้าอี้ไกลมาก ถึงไหม จะถึงไหม อืมถึงอยู่ โอเคเพื่อนไปช่วยแล้ว <laughs> กะเนียนเนี่ยกะเนียนเต็มที่ กระต่ายสองตัว ตั้งอยู่บนโต๊ะไม่มีใครรู้หรอก อืมผมเห็นกระต่ายอีกตัวหนึ่ง ตรงนี้ใช่หรือเปล่า ไม่ใช่ไม่ใช่โอเค ยังไม่มีคนไปช่วย อืมอืมเห็นนะเห็นนะ เห็นนะเห็นนะ เห็นนะเก้าอี้เหรอเก้าอี้เหรอ ระเบิดไป อืมเต็มเต็ม โอ้โอเค รอบนี้ไปได้สวยฮะ พังเครื่องก่อน ยังไม่เสร็จสักเครื่องเลย เครื่องเสร็จแล้วหนึ่งอ๋อเพื่อนไปช่วย อยู่นี้หรือเปล่าเมื่อกี้ดูไม่ทัน อ่ายังอยู่ยังอยู่ยังอยู่ <laughs> โอเค อือฮะ อะไรอะไร อะไร อือ อือไป โอเค เก้าอี้ข้างล่าง เออนั่งซะ บินไปแล้วคนหนึ่งใช่ไหม มาไหมตรงนี้มีไหม ไม่มีไม่มี โอเค อ่ะเพื่อนไปช่วยแล้ว อืมหนังสือหนังสือ <laughs> อ่าฮะ อ่ะ อะไรอะไร เก้าอี้เก้าอี้เอาประตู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 โอเคประตู พังประตูไป เออ มาช่วยมาช่วย เออ ช่วยเลยข้างล่างไปช่วยเลยเก็บคนนี้ก่อน อืม โอเค ไปนั่งตัวเดิมนะ อือฮึอือฮึอ่าถ่ายรูป ยิ้มสวยไหมเมื่อกี้ จะมาสตันจะมาสตัน ไหนไหนสตันแล้วไปไหน ยังอยู่ยังอยู่ อืม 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 เอาล้มแล้วโอเค <laughs> อือฮึ ไป นั่งซะ ข้างล่างมาช่วยแล้ว ใครทำเสียง เราเราหรือเขา เครื่องนี้ก็ไม่ได้มา เครื่องนี้ล่ะ โอ้นู้นไงนู้นไงเห็นแล้ว เห็นแล้วเห็นแล้ว เป็นอะไรสักอย่างในห้องนี้ กระโดดเข้ามาในห้องนี้เมื่อกี้ แต่อาจจะออกไปแล้ว เครื่องเดิมนั่นแหละมาแน่นอนส่งสัญญาณมารบกวนก่อน แล้วก็เลื่อยไป ยังไม่มา น่าจะอยู่แถวๆนี้ อืม อืม เอาเวลาหมดแล้วทำไมไม่หยุด เวลาหมดแล้วทำไมเกมไม่หยุดล่ะ เออนี่ไงนี่ไง อืม ไป เวลามันหมดแล้วไม่ใช่เหรอ ก็ดีก็ดี ล่าต่อ อือฮึ ไปละหนึ่ง ไปละหนึ่งนะ ตรงนู้น ไม่มี เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ เครื่องพังได้แสดงว่ามาเครื่องนี้ แสดงว่าอยู่แถวนี้ อืม อีกสองคนฮะ ตรงนี้ไม่มี อือฮึอือฮึ อ้าว What?